ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจำตำบล ท่านวิทยากรนะคะและผู้เข้าอบรมทุกท่านตลอดจนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ และเป็นเรื่องของการนำแนวคิดของศาสตร์พระราชานะคะเข้ามาในการส่งเสริมนำโครงการตามศาสตร์พระราชานะคะในโอกาสนี้ต้องกราบขอบคุณท่านรองอธิการบดีนะคะท่านผู้อำนวยการตลอดจนผู้เข้าฝึกอบรมนะคะและขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
การบดีได้ รายงานให้ฟังแล้วนะคะก็รู้สึกเป็นที่น่ายินดีแล้วก็ทราบว่าได้มีการ ทำงานกับพี่น้องเนี่ยมาเป็นประจำมานานแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางสมบูรณ์ที่กรุณา ให้ใช้สถานที่อันนี้นะคะซึ่งก็ทราบว่าบางพื้นที่ก็มีผลิตภัณฑ์เป็นเป็นของตนเองแล้วที่บอกว่าบางสมบูรณ์ไม่มีจริงๆแล้วคงจะมีหรอกนะคะแต่ทำยังไงที่จะให้เป็นเป็นสัญลักษณ์เป็นเป็นจุดที่โดดเด่นว่าพอนึกถึงบางสมบูรณ์แล้วต้องนึกถึงอะไรนะคะซึ่งวันนี้พี่น้องก็จะมีให้เลือกหลายรายการอยู่นะคะท่านก็ลองทำนะคะแล้วก็ดูว่าวัตถุดิบที่ท่านสามารถที่จะค้นหาได้ง่ายแล้วก็ความถนัดเนี่ยนะคะเวลามีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดขายหรือเป็นเรียกเป็น signature ของของของบางสมบูรณ์ซึ่งก็อาจจะส่งไปขายได้ในหลากหลายที่ทั้งในบริเวณของมหาวิทยาลัยเองเราก็เปิดร้านที่คงทราบแล้วนะคะเปิดร้านเปิดร้านจำหน่ายอันนี้ก็ไม่ได้เอากำไรอะไรแต่ว่าเพื่อให้ชุมชนมีตลาดแล้วก็ท่านอาจารย์รุ่งเรืองก็จะมาอบรมในเรื่องของการตลาด ออนไลน์ Shopee ซึ่งอันนี้ต้องถือว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากฉันเองก็ยังอยากเรียนรู้และเชื่อว่าทุกคนอยากเรียนรู้หมดก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอให้การอบรมในวันนี้เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นทุกคนมีความสุขแล้วก็เป็นการเปิดวิถีชีวิตที่สดชื่นแจ่มใสในชุดโควิดเนี่ยนะคะตอนนี้ไม่ใช่ new normal มันกำลังจะกลายเป็น normal แล้วนะคะค่ะก็ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะทางท่านเจ้าของโครงการค่ะก็ ขอเปิดการอบรมในวันนี้เลยนะคะค่ะ
พิมเสนน้ำมีใครเคยทำมาแล้วบ้างไหมคะ เคยแต่ซื้อดมใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาสอนทุกท่านว่าไอ้พิมเสนน้ำที่เราซื้อดมเนี่ยเขาทำกันยังไง มันมีความยากง่ายแค่ไหน แต่อันนี้ค่ะหนูเลือกสิ่งที่คิดว่าง่ายที่สุดแล้วคือใครทำก็ได้ แต่แค่จะต้องรู้ขั้นตอน รู้สัดส่วน รู้วิธีการทำนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นพิมเสนน้ำเนี่ยมันก็มาจาก สามตัว สามตัวนี้เป็นสามตัวที่สกัดมาจากต้นไม้ ก็คือพิมเสน เมนทอน การบูน สรรพคุณของพิมเสนน้ำในเบื้องต้นเลยเนี่ย เมนทอนพิมเสนการบูนเนี่ยมีกลิ่นที่มันเย็น สิ่งที่จะช่วยได้คือช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ เอ่อคลื่นไส้ เมารถเมาเรือ ใส่บีกเกอร์ใหญ่เพื่อที่จะเดี๋ยวกวนใช่ค่ะ กันเลยค่ะ สามร้อยกรัมก็จะเยอะหน่อย อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยุบลงไปอะค่ะ ใช่ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันรวมกันสักพักจะเป็นน้ำ รวมกันแล้วจะเป็นน้ำ ใช่ เอเอ สี่สิบกว่า
เดี๋ยวถึงร้อยแล้วค่อยบอกเอเบก
ต่อไปเมนทอน
ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ออกแบบของที่ระลึกเนี่ยครับก็จะเริ่มด้วยเรื่องของอ่านักท่องเที่ยวก่อนนะครับ ว่ากลุ่มผู้บริโภคของเราเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับ เรามาเที่ยวเนี่ย นะครับไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวแล้วที่มาซื้ออย่างเดียว นะครับ ซื้อกลับไปฝากอีกใช่ไหมครับครับ ถ้ามันอร่อยถ้ามีคุณภาพ เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าของเราดีเนี่ยนะบอกต่อเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเกิดขึ้นตามภูมิประเทศต่างๆใช่ไหมครับ อย่างถ้าไป ทาง ระยองนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ทุเรียนมาได้เงาะมา มีเรื่องราว story และมีคุณภาพนะครับเนี่ยวันนี้ผมมาที่บางสมบูรณ์ผมอยากจะซื้อของกลับไปฝากปั๊บถ้ามันดีจริงปุ๊บเขาก็จะฝากซื้อมาอย่างอย่างวันเนี้ยมะยงชิดเนี่ย นะมานครนายกใช่ไหม เดี๋ยวฝากซื้อเลยนะ กี่กิโลอย่างเงี้ยเราก็ต้องหอบกลับไปฝากเขาอีกนะตอนนี้มะยงชิดดังมากนะครับ
ถ้าจะออกแบบให้สวยให้คนจำได้ขายได้เหมือน ที่อาจารย์ราชันพูดถึงเอ้ยอัตลักษณ์มันจะไปใส่ในบรรจุภัณฑ์เนี่ยเรา มันมีวิธีคิดยังไงนะคะ แล้วปล่อยให้ของมันขายมันเองในเวลาแค่สามวิถ้ามันเป็นเคยเคยเวลาเราเลื่อนอ่านข่าวใช่ไหมคะ ถ้าเป็นข่าวที่เราชอบเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีถือมันสั้นมาก เราจะอ่าน แต่ถ้าหลังจาก หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีเนี่ย เราจะไม่อ่านคือเราไม่สนใจนะคะว่าเราตัดสินได้เลยว่าเราเราชอบแนวไหนจากจากเวลาสั้นๆแค่ หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีนะคะ
ทุกคนจะต้องเข้าใจการขาย อันนี้บอกก่อนนะฮะ ถึงแม้เราจะขายหรือไม่ขายก็ไม่รู้ แต่ผมเชื่อหลายๆคนในเนี้ยช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ หรือว่าผมเดาผิดนะ มีใครไม่เคยช้อปปิ้งผ่านออนไลน์บ้างครับ
มีหมดเลย
มีเนาะ อย่างน้อยก็ต้องเคยซื้อบ้าง อาจจะไม่ซื้อผ่านช่องทางใดก็ช่องทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Facebook ไลน์ อันนี้คือเราใช้งานนะครับ เราเป็นผู้ซื้อส่วนใหญ่นะฮะ แล้วบางคนอาจจะเป็นผู้ขายด้วยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะขายสินค้าผ่านออนไลน์เนี่ยมันต้องมีต้นทุนสูงนะ คุณจะต้องไปเช่าพื้นที่ไปทำเว็บไซต์ ไปทำเว็บขายของนะครับ เทคโนโลยีมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ปัจจุบันมันมีchannel ให้เลือกเยอะแยะนะครับ บวกกับหลายๆอย่าง คนก็เข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น มันทำให้การขายมันมันมีความก้าวหน้ามากขึ้น บางคนไม่มีหน้าร้านทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน แต่อยากขายตามสั่งก็สามารถทำได้ แล้วการขายเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ Shopee กันแล้วกัน เนื่องจากว่ามันมีสองค่ายแค่นั้นแหละที่ขายในปัจจุบันที่เป็นที่นิยมนะครับ ทุกวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองเดือนสอง สามเดือนสาม สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด เก้าเดือนเก้าอะไรประมาณเนี้ยเป็นโปรโมชั่นของ Lazada ของ Shopee แข่งขันกันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ บางคนก็รอถึงตีหนึ่งไป Shopee ไปช็อปนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะขายออนไลน์พวกนี้ได้เนี่ยมันใช้ข้อมูลนิดเดียวครับหนึ่งฮะโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนโดยส่วนใหญ่ทุกคนมีสองถ้าเรามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วผลิตภัณฑ์มือถือเครื่องเดียว เราโหลดโปรแกรม Shopee มา โหลดเสร็จเวลามันยืนยันตัวตนมันใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือก็เบอร์เรานี่แหละนะครับ ยืนยันมันจะส่ง โอ ที พี กลับมาแล้วเราก็ใช้ โอ ที พี ตัวนั้นยืนยันว่าอันนี้คือเบอร์เราจริงๆ เสร็จแล้วมันก็จะให้เราตั้งชื่อลงชื่อร้านนะครับ เมื่อตั้งชื่อร้านเสร็จ ก็เป็นร้านเราแล้ว เมื่อเรามีร้านเสร็จทำไงฮะ ก็ถ่ายรูปภาพนะฮะถ่ายรูปภาพผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะ มันถ่ายได้เก้ารูปเลยนะฮะ ถ่ายได้เก้ารูปต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ ถ่ายเสร็จกำหนดราคากำหนดสต็อกว่าสินค้าของเรามีจำนวนเท่าไหร่อ่ามีจำนวนเท่าไหร่ สามารถกรอกเลขบัญชีธนาคารเราได้ ถ้ามีคนซื้อจะให้โอนเงินไปที่ไหนนะแต่กระบวนการของ Shopee เนี่ย เราจะไม่ได้เงินทันทีต้องบอกแบบนี้นะฮะ ต้องให้เราเข้าใจก่อน สมมติว่ามีผู้ซื้อเนี่ยซื้อผ่านระบบออนไลน์มา หรือเราแล้วแต่ซื้อเนี่ยเราเลือกใช่ไหมเลือกผ่านโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วก็กดใส่ตะกร้าสินค้าแล้วเราก็บอกว่าเก็บเงินปลายทาง ข้อมูลตัวนั้น จะไปที่เจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆสมมติว่าเราลงลงขายออเดอร์นั้นก็จะมาที่เรา นะครับ เราก็จะส่งสินค้า พอสินค้าไปส่งผ่านระบบขนส่งไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์เป็น เคอรี่พอไปส่งปุ๊บเขาจ่ายเงินมา เวลาเรารับของก็จะเซ็นรับถูกไหมฮะพอเซ็นรับปุ๊บเงินนั้นจะถูก เก็บนะฮะเก็บที่ Shopee Shopee จะเป็นคนถือเงินไว้ก่อน นะครับพอลูกค้าได้ได้ ได้สินค้าปุ๊บ Shopee ถึงจะโอนเงินให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ นะครับแต่ไม่ได้โอนทุกวันนะฮะเขาใช้วิธีการคือหนึ่งสัปดาห์โอนหนึ่งครั้ง เดือนหนึ่งก็ Shopee จะโอนให้สี่ครั้ง ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้เพราะ Shopee เป็นตัวกลาง Shopee เป็นตัวกลางนะฮะ Shopee ไม่มีร้านร้านค้า Shopee ไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นตัวกลางทำให้คนขายกับคนซื้อเจอกัน นะฮะ ให้เขาเจอกันโดยใช้ผ่านแพลตฟอร์มของ Shopee แล้ว Shopee ได้เงินยังไง Shopee มันคิดเปอร์เซ็นต์จากคนขาย
ก็คือใบใบมะดันร้อยห้าสิบกรัม ใบพลูแต่ถ้าบางคนน่ะอยากให้กลิ่นพลูมันชัดก็ใช้เป็นห้าสิบก็ได้นะคะ ต่อน้ำสามลิตร ขวดเนาะ ค่ะ แล้วก็เกลือนะคะอันนี้เราใช้ประมาณสามกรัม แต่ถ้าบางคนอยากได้แบบรสนี้ก็เพิ่มได้ได้ตามเกลือค่ะเกลือ
เกลือเท่าไหร่นะคะ
สามกรัมค่ะ โอเค พูดอย่างพูดอย่างรวดเร็วเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ตวงน้ำเนาะกี่ลิตรนะคะเราเอาใช้น้ำสามลิตรเนี่ยแล้วก็ใส่ไปในหม้อตั้งตั้งให้เดือดเดือดคือเป็นลักษณะไงคะน้ำเดือด เออมันจะพุดพุดใช่ไหมคะ
ฝากระเด็นเลย
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเดือดปุ๊บเดี๋ยวใหม่จะบุกพูดขั้นตอนก่อนนะคะก็จะใส่ใบ ใบมะดันลงไปใบมะดันใช้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วใบฝรั่งล่ะคะ
ร้อยห้า
อ่าแล้วพลูล่ะคะ
ห้าสิบ
อ่า
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบนะคะอันนี้ใช้แค่ยี่สิบก่อนค่ะแล้วใส่ไปหลังจากนั้นน่ะ ต้มครึ่งชั่วโมง อ่าต้มครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นอ่ะปิดไฟให้พักก่อน
อ่าและพอปิดไฟเสร็จพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมง อุณหภูมิปกติก่อนแล้วก็เหมือนกับเร่ง เร่งไปนะคะ หลังจากนั้นมันมีกากใช่ไหมพอมีกากปุ๊บเราต้องใช้เป็นผ้าขาวบางในการกรองก็คือกรองใส่ภาชนะนะคะ เราก็กรองใส่ภาชนะ แต่ทีนี้มันก็จะมีกากๆเนี่ยหลุดไปอย่างน้อยเนี่ยสองครั้ง กรองสองครั้งก็คือสองทีถูกไหมใส่ในผ้าขาวบางถูกๆนะคะสองทีสองครั้งนั่นเอง สองทีอ่ะสองทีแล้วกันนะคะสองครั้งดีกว่าเนาะจะไพเราะกว่านะคะสองครั้งนะคะ เกลือไปหน่อย หรือถ้าบางคนรู้จักกับการพูไหมคะ การพู ลักษณะเหมือนเป็นแผ่นไม้แข็งๆเป็นมีน้ำมันหอมระเหยที่มันหอมๆยาสีฟันใช่ไหมเพราะการพูมีสารตัวหนึ่งสารตัวเนี้ยเขาเรียกว่ายูจีนอลกันหน้าฟันผุ ปวดเหงือกสามารถใช้ตัวการพูเนี่ยช่วยในการรักษาได้รวมทั้ง